เนี่ยกินแน่บ่าวเล็ก
อืม
กินแน่ไป
เอาเลย
คอแน่ คอแน่
อืม
คอแน่
เฮ้อ
คอแน่
มันสิโคมกล้องมันสิกล้อง
คอแน่
โอ้ มาพี่น้อง โอ้ กลับสบายดีพี่น้อง มา มื้อนี้บ่าวเล็กได้อะนะ ขนมหมากกล้วยแซ่บๆแต่ยังบ่ทันได้กินเนาะเห็นเพิ่นมาขาย มา โอ้ย ลองชิมเบิ่งว่าสิแซ่บบ่แซ่บ อืม อืม เพิ่นเฮ็ดเชื่อมเชื่อมหมากกล้วยบ่พี่น้อง อืม เบิ่งเอ๊ะแม่นหยังระบาดนี่ อืม รสชาติจะออกหวานๆ ผัดผาดผัดผาดหน่อยหนึ่ง แล้วก็ส้มนิดๆอืม อืม อืม
อีโน่
ว่ายมาแท้ๆนี่ หืม เอาแล้ว
อันนี้บอกไร หัว
แกะเนี่ย
กินยังน่ะกินแน่
เอาเลยมาได้ใช้
ไอ้
กินยังกันนะกินแน่
ไง
ใช่กินแน่ กินแน่บ่าวเล็ก
อืม
กินแน่ไป
เอาเลย
คอแน่ คอแน่
อืม
คอแน่
เฮ้อ
คอแน่
มันสิโคมกล้องมันสิกล้องกล้อง
คอแน่ เอ้ยหาคอแน่
เอายุบเลยยุบเลย
เอาเอาไปนี่
เอาอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
บ๊ายบาย เอฟซี
เอาเลย
ทุกคนบ๊ายบายเด้อ
ฮ่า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 มันสิมันสิลง
เอฟซีทุกคนบ๊ายบายเด้อ
มาแล้ว
อืม
บ๊ายบายเด้อ
เอาอย่างนี้ไหม
อืมหวานจัง เราไม่ใช่กินบ่
กิน
จับมา
บ๊ายบายเด้อ เอฟ ซี
อืม มีเจ็บคอแน่นอน
เดี๋ยวมาเอาอีกกินเพิ่ม
กินอยู่บ่
ฮะ
ฮะ เดี๋ยวเอา
บ๊ายบายเด้อพี่น้องมาได้กินมาได้กิน
อืม
มาได้กินของกินเด้อ
มาเล็กกินกล้วยเด้อ
ได้กินมาได้กินถั่วเด้อ
กล้วย
ฮ่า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 
เอาเอา
กับกล้วย
มันมัดใส่ยางมันเนี่ย
อย่าตีกันนะ อืมหวาน
วัดเจี๊ยบ
หวานมันมันกับทาน
มันร้อนค่ะ
เอาอีกนะแม่นอก
เราหายเราหาย
อืมอืม
อย่าเฮ็ด
แบบมันหวานฉ่ำๆเลย
หโน่ย
อืม
กดหวานเนาะ
มันยัง โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ็ดหยังนี่ดิมักลี่
อืม มักลีแต่งแล้ว
มักไหล
ให้เป็นได้ไปก่อน
เต้นไหนที่ถ่ายคลิปอะไรอีกแน่บ่าวเล็กกินตามขุงนะ
อยากฟักอยู่ดู
กินอยู่เหรอ
เนี่ย
หืม
ไอ้เล็กไอ้คลิปน้ำบ่าวเล็กเลยทุกคนไอ้ยืงงองน้ำ
อย่าลืม กูไม่ได้บริษัทมึงได้บริษัทมึง
อืม อืมอืมใส่กันละบัดนี้ อืม หวานพอไหม หวาน มัน ขาด แล้วก็สมสมแล้วยัง
ตอนนี้สอดแล้วหนึ่งครับ
หืม
ชัดแล้วหนึ่งแล้ว
สัตว์แล้วหนึ่ง
ไอ้ยัง
มึงนโมเห็ดเจ้า ถึงตีนสะพานพาเกลือ
โอ้ เดี๋ยวมักเย่
บอกมักลี่
มักไหล
มักไล
มักอะไร
ได้ โอ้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 ได้ผล
อืม อืม เอ่อไอ้ของกินหลิน ที่เขาเข่าก็ได้
ได้ ได้
มันฮ่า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  อืม อ่ะ
พัดกับพัดเออขอน้ำเด้อ
เออจับรอดจับรอดเออจับรอด
ยังเนี่ยขอน้ำเด้อ ขอน้ำเด้อ
เอาน้ำเลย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 
เออจับมารอด
ขอได้เอา
โอ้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  ยังแต่กระโตกบาดนี่
เราไม่ได้แตกครับ
เอายังมากินบาดนี่ฮะ กินยังบาดนี่ ยังแต่กระโตกหลอนได้บาดนี่ ปลาโต เซลสะเด็กน้อยนะป้าโต <laughs> เพิ่นฮู้ว่าบ่าวเล็กถ่ายคลิปแล้วเพิ่นโหมาโลด เด็กน้อยในบ้านนี่ เขาก็ออกมาแต่สวนนี่ เบิ่งดิจะจับถ่ายคลิปให้เบิดบ่ มาจอบเอายังกินยังบัดนี้ ฮะ
ซัดโอ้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 
อย่า เจ้ากับอาหารนะเจ้ากับตามบักคุงมากันเลย
เอาหยัง สิกินเดี๋ยวตำบักหุ่ง มื้อหน้า
หมดแล้วคลิปหน้าจะมาถ่ายคลิปกันใหม่เนาะ
มื้อหน้าก่อน
มือแต่
โอ้
เมื่อมาถ่ายคลิปกันใหม่เด้อพี่น้อง
มามาสิปิ่นกล้องให้ดีๆมาสิปิ่นกล้องหลังให้ดีๆมาพี่
มาเท่ากัน